พาท่านผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับบารักโอบามานั้นมีหลายอย่างที่แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ โดยเฉพาะนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ล่าสุดนี้ครับทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เตรียมลงนามในคำสั่งฉบับใหม่ ยกเลิกกฎระเบียบต่างๆ ของประธานาธิบดีโอบามาด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากให้เหตุผลว่ามันกระทบกับการจ้างงานและเศรษฐกิจของประเทศครับ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเปิดเผยครับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเดินทางไปยังสำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อม หรือว่า EPA เป็นครั้งแรกในวันนี้ครับ และจะลงนามในคำสั่งฉบับใหม่เพื่อลดระเบียบข้อบังคับ ที่ควบคุมอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมันก๊าซถ่านหิน และข้อจำกัดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่างๆครับ คำสั่งใหม่ของทรัมป์ก็จะยกเลิกแผนพลังงานสะอาดที่เป็นผลงานชิ้นสำคัญของอดีตประธานาธิบดีโอบามานะครับที่มุ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากโรงไฟฟ้าเพื่อลดปัญหาโลกร้อน โดยจะมีการยกเลิกหลายข้อบังคับครับ อย่างเช่นคำสั่งระงับการให้เช่าที่ดินรัฐทำเหมืองถ่านหินที่มีผลบังคับใช้ 3 ปี โดยที่ผ่านมาครับทรัมป์กล่าวหาว่าเรื่องโลกร้อนนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงครับ และโอบามาต้องการทำสงครามกับอุตสาหกรรมถ่านหิน พร้อมให้สัญญาว่าเขาจะลดข้อบังคับเพื่อให้คนงานเหมืองถ่านหินมีงานทำครับ